สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์อภิชาติโซ่เงินครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรกรรมโรคระบบทางเดินหายใจ และเวชบำบัดวิกฤตทางระบบทางเดินหายใจ ก็ไข้หวัดใหญ่นะครับเป็นโรคของการติดเชื้อไวรัสตัวหนึ่งที่เรียกว่าอินฟลูเอนซ่านะครับโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีการแพร่เชื้อทางระบบทางเดินหายใจ ซึ่งเกิดจากการที่ได้รับเชื้อ ไวรัสตัวนี้หรืออินฟลูเอนซ่าไวรัสเนี่ยเข้าไปในร่างกายนะครับ ซึ่งอาจจะได้รับโดยการสัมผัสเชื้อในน้ำมูกน้ำลายในเสมหะของคนไข้ที่ไอลดจามออกมานะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เหล่านี้ได้ สำหรับผู้ที่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะครับ อาการที่สำคัญเนี่ยก็คืออาการที่มีไข้นะครับ มีเจ็บคอนะครับ มีน้ำมูก แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยตามตัวนะครับ หลายคนจะนอนซมอยู่ที่บ้านนะครับ ซึ่งอาการเหล่านี้บ่งชี้ว่ามีการติดเชื้อได้ตั้งแต่ทางเดินหายใจส่วนบน แล้วก็ทางเดินหายใจส่วนล่างคือที่ปอดนะครับ ก็ในปีหนึ่งเนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยราว 1,000 ล้านคนนะครับ โดยที่มีอัตราการเสียชีวิตเนี่ยประมาณ 290,000 คนถึง 650,000 คนต่อปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีวัคซีนนะครับในการที่จะฉีดและลดโอกาสการเป็นโรคที่เกิดจากไข้หวัดใหญ่ได้นะครับ ซึ่งเราก็จะมีการเชิญชวนแนะนำการฉีดกันทุกปีนะครับ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ โดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเรากำหนดในกลุ่มที่มีกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ 7 กลุ่มเนี่ยในการที่จะได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ เนื่องจากว่า 7 กลุ่มนี้เนี่ยเวลาติดเชื้อเนี่ยมีโอกาสที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงนะครับ กลุ่มที่1นะครับผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปครับ2เลยคือผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังนะครับหรือโรคประจำตัวได้แก่โรคปอดโรคหัวใจโรคไตเบาหวานผู้ที่ได้รับยากดภูมิหรือมะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัด กลุ่มที่3คือเด็กที่มีอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี 4 คือหญิงที่ตั้งครรภ์ที่มีอายุตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไป 5 ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ 6 โรคธาลัสซีเมียและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมทั้งผู้ที่ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ 7 ผู้ที่มีน้ำหนักตั้งแต่ 100 กิโลกรัมขึ้นไปหรือดัชนีมวลกายตั้งแต่ 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตร ในปีนี้นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนระบบนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามีสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะครับ ดังนั้นเนี่ยระบบจึงจะให้สั่งจองก่อนทางระบบ QR code นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ที่โรงพยาบาลนะครับ สามารถโทรจองได้ที่หน่วยระบาดวิทยาโรคติดต่อ โทรศัพท์ 043 363 568 หรือ 043 363 573 ในวันเวลาราชการ ท้ายที่สุดนี้นะครับก็ขอเชิญชวนประชาชนนะครับหรือบุคคลที่มีปัจจัยเสี่ยง 7 กลุ่มดังที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับรับบริการการฉีดวัคซีนโดยสามารถที่จะรับบริการได้ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์หรือสามารถที่จะติดต่อที่โรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อที่จะรับบริการการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อลดอัตราการเจ็บป่วยจากการที่เป็นไข้หวัดใหญ่